อืมที่ที่เวทได้หรือเปล่านู่นนู่นนู่นลูกทุ่นนั่นนะโยโยตรงนั้นนี่อันนี้ติบอกอันนี้
อ๋อ
ตรงพอดีตรงห้องนอนพอดีลูกบ่าวนี่ตรงห้องนอนพอดีนี่ห้องนอนก็นอนอยู่
ในที่เวกกลางคืนเหรอ
ที่ที่เวทกลางคืนหรือเปล่า
ข้างๆมันมีงานแต่งมั้งไหมมั้ง
อ่านเต้นี่ตีมู่ร้อง ตีล่าตรวจมู่ร้อง
อ๋อ ครับอันคือ
มัน
จะมีงานแต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่น นั่นตรงอันนี้ขอเรียนไหม
ปืนเก๋ๆนี่ไม่ได้ยิน
ไม่
ได้ยิน
ได้ยินแป๊กอะ มาเลยว่าเช้า
ได้ยินนั่นน่ะเจ้าก่อยเลยว่าคืออะไรมึงไม่เราไม่เห็นอะไรซึ่งการนั้นนะหัวเจ้าหลงบ่าวเห็น
อืมคือตอนได้ยินนี่คือดังแป๊ก
มัน
เนี่ย
อืม
แต่ว่าข้าออกแล้วมันบานนะคุณนะกระตุกคุณ ข้ามา
อองแต่ติดกับติดเราสู้ลงเลย
มันเนี่ยเนี่ยโอเค
อืม
ออกมาหลุดเบาก็นอน
อืม
แต่ไหนก็ไม่ได้กับลูกปืนนะตึงเอาสตีนเกี้ยเกี้ย ตึงกับเป็นลูกปืน ตึงกับไปบอกปาน
ครับ แล้วได้ยินเสียงปืนของไม้เหล็กคืน
นั่นนั่นอันนั้น
ไม่ผมเอาหูฟังแต่หูนอนฟังเพลง
มันมัน โอ้ไม่เจ้าต่างเลยแก
อ๋อเราที่กลางดึกกันนะ
ครับ
เร่รู้กับตีรกกันมัน
มันมัน
เออ
มันกุดมันกุดนี้กัน
มัน ต้องต้องยิงกันไปดูนะ
มัน
เป็นตกนี่
ต่อมาเนี่ยวิธีการรุ่นกับรูนี่มันนั่งกันกันมันอยู่ระดับเดียวกันไหมตัวก็เดียวนี่
มันไม่ลงสูง
เออมันไม่รุ่งนี่ถ้ารุ่งตกมันรุ่งที่ริมน้ำดิ
มันลงมาที่ก็
มัน นู่นลงมามุมนี้มุมเครื่องเครื่องมาแบบนี้ ต่อ